สวัสดีครับ
ค่ะ
กลับมาพบกับภูแล้วก็พี่นกเช่นเคยนะครับกับรายการอร่อยเว่อร์ไม่เจอหมอนะครับรายการที่จะชวนคุณผู้ชมเนี่ยมาทำอาหารจากสมุนไพรง่ายๆนะครับที่ภูกับพี่นกเนี่ยคัดสรรมาแล้วว่าจะต้องทำง่าย
ค่ะ ไม่เจอหมอค่ะ อืม ค่ะ อืม
อร่อยแล้วก็สุขภาพดีนะฮะ
ใช่ค่ะวันนี้เมนูคือ
วันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะทำซี่โครงหมูตุ๋นกันครับ เป็นเมนูที่ภูว่าหลายๆคนต้องชอบมากแบบในการเอาซี่โครงเข้าป่าแล้วก็ซุยๆเอาแต่เนื้อมาโอ้โหฟินทีเดียว
เปื่อยๆนะ แต่ว่าวันนี้เรามีพระเอกคือลูกจันทน์
อ๋อใช่แล้วนะฮะ
อันนี้เป็นเนื้อลูกจันทน์ค่ะ
กับเม็ดผักชีแล้วก็รากผักชีครับลูกจันทน์นี้มีคุณประโยชน์อะไรบ้างครับ
ลูกจันทน์เนี่ยช่วยขับลมช่วยย่อยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อแก้คลื่นไส้อาเจียนได้
แล้วก็เม็ดผักชีนี่
เม็ดผักชีก็คล้ายๆกันค่ะก็คือช่วยแก้คลื่นไส้อาเจียนเหมือนกัน
นี่คือเราบำรุงกำลังกันเต็มที่นะฮะ
ใช่แล้ว
โอเคงั้นมาดูส่วนผสมอย่างอื่นกันเลยนะครับเดี๋ยวมีซี่โครงหมูนะครับจะใช้เป็นซี่โครงหมูอ่อนก็ได้นะฮะสำหรับใครชอบแบบชอบเคี้ยวกระดูกอ่อนอะไรอย่างนี้นะฮะเห็ดหอมนะฮะที่เราจะแช่น้ำไว้นะ
ค่ะ ค่ะ เห็ดหอม ค่ะ
ลูกจันทน์ครับ
เนื้อลูกจันทน์แบบนี้นะคะ
แล้วก็มีน้ำปลาครับผมน้ำตาล
ค่ะ
นะฮะกระเทียมทุบซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวเม็ดผักชีแล้วก็รากผักชีครับเริ่มเลยไหมไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ค่ะ ได้เลยได้เลย
โอเคก่อนอื่นเดี๋ยวเราเติมน้ำลงไปก่อนนะฮะ
ค่ะต้มน้ำ
นี่มันก็ร้อนแล้วระดับหนึ่ง นะฮะไม่ต้องเยอะพอ
รอให้เดือดก่อนไหม
เดี๋ยวเราใส่รากผักชีลงไปก่อนเลยฮะ
อ๋อค่ะ สีรากเนาะ
ใช่ฮะ
ค่ะ
ตามด้วยลูกจันทน์ครับสัก 3-4 ลูกก็พอฮะ
ต้องทุบไหมคะน้องภู
ไม่ต้องทุบฮะ
ค่ะ สามลูกเนาะ ปกติพวกนี้เนี่ยใส่ในยาต้มนะแต่วันนี้เราจะเอามาประยุกต์เป็นอาหารก็คือเราจะได้ประโยชน์ด้วยอร่อยด้วย
ครับจริงเราก็ใส่เม็ดผักชีลงไปเลยก็ได้นะก็ใส่ลงไปสักหยิบมือ
นิด ไม่ต้องเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ฮะจะได้คุณสมบัติของแบบสมุนไพรกันเต็มที่เลย เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมทุบลงไปเลยนะฮะพร้อมกันใส่ลงไปทั้งเปลือกเลยนะฮะสังเกตไหมว่าบางร้านเขาผัดกะเพราอ่ะเขาไม่เอาเปลือกออกนะเพราะมันหอม
เปลือกออก เออเพราะ อ๋อกระเทียมนี่หอมที่เปลือกด้วย
นะฮะเปลือกกระเทียมเนี่ย ใช่ฮะมันจะแบบ ได้ texture อีกแบบหนึ่งนะ
อืม
โอ้โห
ค่ะ
นี่น้ำเดือดแล้วฮะเดี๋ยวเราจะใส่
กระดูกหมูอ่าฮะค่ะเอาเยอะแค่ไหนเอ่ยหมดไหม
ซี่โครงลงไปเลยฮะ ใส่ลงไปจนน้ำท่วมพอดีฮะ โอ้โห หอมมากเลยพี่นก
เนาะกลิ่นมาแล้วค่ะ
โอเคพอแล้วแหละกูว่า
ค่ะ
ครับผม เราก็จะใส่เห็ดหอมลงไปเลยนะฮะมันเริ่มนิ่มแล้ว นะครับเราใส่แค่เอากลิ่นมันเฉยๆนะฮะวันนี้
อ๋อเป็นดอกๆไปเลยนะไม่ต้องหั่นนะ
ใช่ฮะเพราะว่าภูอยากได้แค่กลิ่นฮะ
อืม
ทีนี้เราจะมาปรุงกันแล้วฮะพี่นก
ค่ะ
เดี๋ยวภูขอเริ่มจากน้ำตาลก่อน ฮะใส่เล็กน้อยนะฮะน้ำตาล
ได้เลย นิดนึง
ประมาณ 2ช้อนก็พอ น้ำปลานะฮะแน่นอนอาหารไทยเราจะไม่ขาดน้ำปลานะฮะ
ค่ะ
ตามด้วยซีอิ๊วขาว
ใส่ทั้งน้ำปลาและซีอิ๊วขาวเลยนะคะ
ใช่พูดถึงใส่อย่างละนิดไงเราจะไม่เค็มน้ำปลาอย่างเดียวเราจะต้องเค็มเกลือเค็มซีอิ๊วขาวเค็มน้ำปลานี่ครับแล้วก็เดี๋ยวใส่ซีอิ๊วดำเข้าไปนะฮะเอาสี
อืม ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วซีอิ๊วดำเนี่ยก็จะช่วยให้หวานด้วยนะฮะ
ซีอิ๊วดำนี่คือ ซีอิ๊วดำนี่คือซีอิ๊วหวานใช่ป่ะ
ใช่ฮะ เดี๋ยวเราจะปิดฝานะฮะแล้วก็ตุ๋นไว้
อืมให้เปื่อยค่ะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงเลยปิดฝาไว้เลยนะฮะตุ๋นให้เปื่อยเลย
ก็เอาฝา
พี่นกพูดว่าได้แล้วแหละป่านนี้ลองเปิดดูสิ
เนาะเดือดปุดๆหอมไหม
โอ้โห โอ้โหหอมมากเลยอ่ะพูดว่าต้องอร่อยแน่ๆเลย
เนาะ ตักเลยนะ
ตักเสิร์ฟเลยฮะ
ให้ดูซิว่าหน้าตาเป็นอย่างไร
เราเอาน้ำนิดเดียวพอเราเอาแต่ซี่โครงออก สีสวยมาก
มีลูกจันทน์ให้ดูด้วยนะว่า แต่งอีกทีนึง
อ่ะอย่างที่บอกเราจะเสร็จสิ้นไม่ได้เพราะเราต้องโพสต์รูปใช่ไหมฉะนั้นเราต้องแต่งให้สวยๆ
ใช่ น้ำคลุกคลิกเนาะ
น้ำคลุกคลิกนะฮะ
สวยงามน่าทานมากดูหน้าตาน่าอร่อยมากขั้นตอนต่อไปชิมค่ะ
โอ้โห ชิมมาลุยลุย พี่นกเรามาชิมกันเลยดีกว่าเพราะว่ามันต้องอร่อยแน่ๆเลย
ได้เลย ชิมแต่น้ำก่อนเนาะ อืม อร่อยกลมกล่อมมากไม่รู้สึกถึงเนื้อลูกจันทน์กลิ่นอะไรอย่างนี้
ใช่คือไม่รู้สึกถึงแบบความเหม็นความแบบ
ไม่ม
กลิ่นแรีงๆไม่มีเลยนะฮะแต่ว่ายังได้สรรพคุณเต็มที่
ใช่ คุณประโยชน์อยู่ในนี้เรียบร้อยลองทำทานดูนะคะแล้วถ้าเกิดว่าทำแล้วหน้าตาเป็นยังไงอะไรอย่างนี้โชว์ให้เราดูด้วยใน Instagram
ใช่แฮชแท็กมาก็ได้นะฮะ
ได้เลย
วันนี้ภูกับพี่นกก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ได้เลยสวัสดีค่ะ
โหน่าทานมากเลยพี่นก